สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มากนะครับ วันนี้สิมาสาธิตการใส่ กอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่ครับ นี่ชนิดน้ำ นี่ชนิดผง เวลาเราสิใส่เราก็ต้อง ผสมแยกเพราะว่า เราบ่ได้ใส่ส่วนหลายถ้าใส่ส่วนหลายก็ สมส่วนหลายได้แต่ว่าตัวนี้เราใส่เทื่อละถังสเปรย์20 ลิตร เราต้องสม มีส่วน บ่ต้องสมหลายครับเดี๋ยวสิสาธิตการสมแล้วก็พ่นให้เบิ่งครับ นี่ครับชนิดแคปซูล โอชนิดซองเป็นผง ของกอแก้ว ตัวนี้ สิพ่นได้ประมาณน้ำ100 ลิตรครับ เพราะว่าน้ำ100 ลิตรเราบ่ได้พ่นถึง100 ลิตรเราต้องมาแยกออก เราต้องมาหาร ใส่ครับ เพราะว่า บ่ได้สีเท่าละ100 ลิตร นี่น้ำเปล่าลิตรครึ่ง ลิตรครึ่งนี่ สิมาหารได้หาปลาปองครับคำนวณแล้วลิตรครึ่งเอาประมาณนี้ครับขวดยังก็ได้ขวดได้ลิตรครึ่ง นี่ครับ บ่เป็นตะกอนครับเร็วแห้งครับตัวนี้ ชนิดผงนี่เป็นสารปรับปรุงดินช่วยเร่งรากเร่งหยังให้เจริญเติบโตเร็ว นี่ครับข้าวเดียวเลยครับบ่เป็นตะกอน นี่ครับซ้ำนี่ก็ได้แล้วครับ ถ้า บ่ฟ้าวกะ แช่ไว้นวลก็ได้นี่เขย่าน้อยหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นชนิดน้ำครับกรดอะมิโนโปรตีนเป็นตัวเสริมซอยทางใบทางต้นให้ลำต้นแข็งแรง นี่ครับตัวนี้ แล้วสิสมผลให้เบิ่งครับ ตัวนี้เติมน้ำไปแล้วครับ นี่ตัวนี้ชนิดแคปซูลครับ นี่ ตัวนี้ชนิดแคปซูลนี่เราสามารถ ผสมน้ำแล้วเราเก็บไว้โดนได้ครับเก็บไว้เป็นเดือนก็ได้ครับ เพราะว่าเราบ่ต้องไปสมกับชนิดน้ำเราสมแยกไว้เวลาสิใส่เราก็จังเอาปลาป๋องตวงเอาไว้ในที่ร่มๆอากาศเย็นๆ ตัวนี้ชนิดน้ำครับ ชนิดน้ำนี่ มันจะมีตัวสดิ่งดูแล้วครับ ถ้าน้ำ20 ลิตรใส่10 ซีซี ถ้าน้ำ16 ลิตรใส่7 ซีซีครับ ตัวนี้น้ำ20 ลิตรใส่20 ซีซีครับ มันมีตัวตวงอยู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้10 ซีซีครับนี่10 ซีซีกะเอาครับ มันมีเลขบอกอยู่10 ซีซีครับ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง ฉีดพ่นนี่ฉีดพ่นข้างใบ ข้างบริเวณโคนต้นใดครับ ตัว เวลาผสมแล้วนี่ ผสมใส่ถัง20แล้วนี่20 ลิตรแล้วนี่ต้องฉีดให้หมดภายใน24 ชั่วโมงครับบ่ให้เกินนั้นครับ ถ้าพูดถึงผู้ปลูกทุเรียนหน่อยก็ ฉีด แล้วสำหรับคนปลูกทุเรียนหน่อยครับ ตัวนี้ก็เอาเครื่องปลาป๋อง ก็เอาตัวนี้10 ลิตร ครับปลูกมาหลายต้น สนิน้ำนี่ก็5 ซีซีเอาตัวนั้น10 ลิตร ก็ฉีดได้ครับ ตัวนี้ฉีดสำหรับผู้ฉีดบ่หลาย ให้สิพ่นเบิ่งครับ พ่นกาใส่เป็น หัวนี่เอาหัวแบบฝอยที่สุดครับ หัวสำหรับหัวสิพ่น เฮ็ดฝอยได้เท่าได้แห่งดีครับสีด สิพ่นในเบิ่งครับ สีด จังได้ก็ได้ฝอยเป็นฝอยครับ สีดทั้งมือเศร้า ปีนี้2 ปี 3 เดือนครับทุเรียนต้น ดิน หินดินลูกรังดินเหนียวว่าได้ครับ พ่นวัตถุยางครับ พ่นวัตถุยางครับ ถ้าทุเรียนใหม่นี่น้อยๆนี่ พยายามพ่นลงบริเวณโคนต้นนะครับ ซอย การเจริญเติบโตของราก พ่นลงครับ พ่นลงบริเวณโคนต้นครับ พ่นรอบเลยครับ แบบผิวๆไปครับ ผิวครับละอองเดี๋ยวเราได้ดีครับ ผิวละอองเลยได้ดีครับก็ต้องให้ไหล ก็ต้องให้ย่อย ครับเดี๋ยวไปพ่นต้นหน่อยๆนะครับ ต้นนี้กำลังปลูก2 เดือนครับ นี่ครับ พ่นรอบบริเวณโคนต้นนะครับ เพื่อให้ ปรับปรุงดินน้ำเพราะว่านี่เป็นเทศให้ดินร่วนซุย พอ ให้ดินเนี่ยครับ ก็ให้ดินเนี่ยครับ คือการพ่นให้เบิ่งแล้วครับพ่นแบบนี้ครับ พ่นให้ ละอองที่สุดครับพ่นยามมื้อเช้า จาก 8-9 โมง บ่ผิดครับพ่นยามมื้อเช้าเพราะว่าทุเรียนนี่ เปิดตาใบยามมื้อเช้าครับให้ดีพ่นยามมื้อเช้าครับ พ่นบริเวณโคนต้นคือพ่นในเบื้องนี้นะครับบ่เปลืองประหยัดแห้งครับกอแก้ว ถ้าสนใจกะ มีเบอร์โทรอยู่ โทรสั่งได้ครับส่งในทั่วประเทศไทยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับเบอร์โทรกะ0819372891ครับ โทรติดต่อปรึกษาเรื่องกอแก้วใส่แก้วอาหารเสริมทางใบใดครับ คลิปนี้ขอจบซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีครับ
กอแก้วสองเกลอมหัศจรรย์ อาหารเสริมทางใบทุเรียน เงาะ พืชสวนครัวได้ทุกอย่าง สองเกลอมหัศจรรย์ ชนิด แคปซูลชนิดผง สารปรับปรุงดินช่วยเร่งราก เร่งการเจริญเติบโตของทุเรียนได้สุดยอด